เจ้าพระยาไหลหล่อเลี้ยงแดนไทย สาแหลกแยกสายไปทั่วถิ่น ท่าจีนหลั่งรินไหลจากแม่ เลี้ยงหล่อลูกหลานสิ้น
นะครับ ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ย้อนรอยความเป็นมา ย้อนรอยวิถีชีวิตของชาวไทยสองฟากฝั่งแม่น้ำท่าจีนอำเภอบางปลาม้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าการท่องเที่ยวปัจจุบัน กระแสของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งกว่าการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ทะเลภูเขาก็คือการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม ในเชิงวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องส่งเสริมกันต่อไปนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าการจัดงานในวันนี้นะครับ ไม่ได้แสดงถึงความเป็นอดีต ไม่ได้ย้อนรอยถึงความเป็นอดีต แต่สิ่งหนึ่งที่จะได้มาอย่างตลอดเวลาก็คือความสามัคคีของพี่น้องชาวอำเภอบางปลาม้านะครับ เขาบอกว่าถ้าพื้นที่ตรงไหนนะครับ รักษาสามัคคีกัน แล้วก็สามารถทำงานร่วมกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ กราบขอบพระคุณท่านพระครูวิมลวัฒนกิจ เจ้าอาวาสวัดป่าพฤกษ์ สภาวัฒนธรรมตำบลบ้านแหลม ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านแหลม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สำนักงานสุพรรณบุรี สำนักงานวัฒนธรรม
ครับ เรียนเชิญท่านประธานไปที่ ครับ ขออนุญาตนะครับ นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง ครับ ขอกราบขอบพระคุณกับท่านศรีธรรม ราชแก้ว ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในครั้งนี้ กับเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลในเรื่องการตักบาตรครับ ขอกราบท่าน เรียนท่านประธาน ครับ พร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับ ร่วมตักบาตร ใช่ ใช่ ได้ บันทึกภาพก่อนครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
ไหลรีรีเรื่อยไหลสู่เมืองใหม่ สายใหญ่สาร สุพรรณภูมิงามตระการ เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรี ล่องผ่านย่านเพาะปลูก เลี้ยงหลานลูกอุดมดี มหัศจรรย์นานนาที เปลี่ยนแปรที่แปรเปลี่ยนนาม คราไหลไปเมืองพระสักการะ แดนพุทธคาม นครปฐมเจดีย์งาม เรียกแม่น้ำนครชัยศรี ตามทางบางหญ้าแพรก สายชลแทรกมหานที เมืองสมุทรสาครนี้ จึงลือชื่อคือท่าจีน
เอย เชียบ เชียบอันแม่น้ำท่าจีนได้ยินชื่อหลากหลายไหลผ่านย่านใด ทุกท้องที่เปลี่ยนชื่อตามสถานที่ได้ผ่านพบ จากชัยนาทจนบรรจบ สุพรรณบุรีเมืองนครปฐมเมืองสมุทรสาครไหลไม่ยอกไม่ย้อน ตามวิธีถ้าจะเปรียบดังคนปุถุชนนี้นา อยู่ที่ไหนก็จงอย่า ไปอึงมีจงหา